สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะคะ พี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขา องค์นี้นะคะ พี่องค์นี้เป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาองค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ พี่อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่นะคะ พระกิ่งองค์นี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ปิดตานี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่พระปิดตาองค์นี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อพ่อเงินขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนี่หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระพุทธชินราชค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่พระพุทธชินราชองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่รูปหล่อองค์นี้หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขาเป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่พระเนื้อไม่กระสิทธิ์ค่ะพี่ขาใต้ฐานจะมีรอยจานนะคะ พี่ใต้ฐานจะมีรอยจานค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นขุนแผนค่ะพี่ขาขุนแผนอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขุนแผนหลวงพ่อทบนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นกิ่งแหลมฟ้าผ่านะคะ พี่กิ่งแหลมฟ้าผ่านี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขากิ่งแหลมฟ้าผ่านี่หนูขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ พี่ขาเป็นกิ่งแหลมฟ้าผ่าค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรค่ะพี่เหรียญกรมหลวงชุมพรนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะเหรียญกรมหลวงชุมพรขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญกลมค่ะพี่เหรียญกลมหลวงพ่อแดงนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่เหรียญกลมหลวงพ่อแดงวัดแหลมสออันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขา600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นอาแปะลงสีไหมคะพี่ใช่เหรียญอาแปะลงสีไหมคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ <coughs> ใช่ไหม อาจารย์ท่านอาจารย์โง่กิม งงกิน โดยศิษย์สร้าง นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทภาพไม่ชัด add ไลน์โทรหาได้ค่ะพี่นะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นผ้าปิดตาค่ะพี่ปิดตาไม่ทราบที่นะคะ พี่อันนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่ ปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปค่ะพี่ขาพิมพ์เสมาค่ะพี่เหรียญเสมาหลวงพ่อไปอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระอะไรเอ่ยอันนี้เป็นเหรียญอะไรเอ่ย ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะพี่ ด้านหลังเป็นหนุมานนะคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไร นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขา600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี่ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นหลวงปู่โต๊ะไหมคะพี่นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะไหม ได้มาแบบนี้นะคะพี่อันนี้ก็ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นเต่าค่ะพี่เต่านี้เขาขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่เต่านี้เขาขอไว้ที่600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นสมเด็จองค์ที่1นะคะพี่สมเด็จองค์ที่1ก็ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จองค์ที่1ก็ขอไว้ที่600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทเหมือนกันค่ะส่วนนี้ก็เป็นสมเด็จองค์ที่2นะคะพี่สมเด็จองค์ที่2หนูก็ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จองค์ที่2ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่600บาทปลายทางบอกเพิ่ม50บาทเลยค่ะสมเด็จองค์ที่2ค่ะส่วนนี้ก็เป็นขุนแผนปู่ทิมนะคะพี่ขุนแผนปู่ทิมนี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่ขุนแผนองค์นี้นะคะพี่ขาด้านหลังรู้สึกว่าจะมีตะกรุดอยู่2ดอกใช่ไหมใช่ตะกรุดหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ได้มาอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงพ่อเนียมค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่หลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้านี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่600บาทค่ะพี่รูปหล่อเก่าๆโบราณอย่างนี้นะคะพี่ค่ะอันนี้หนูไม่ทราบที่ค่ะพี่หนูไม่ทราบที่ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นพระลีลาค่ะพี่ขาเป็นพระลีลาอันนี้ขอไว้ที่600บาทเหมือนกันนะคะพี่พระลีลานี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่700บาทค่ะพี่หลวงพ่อเงินองค์นี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเข็มกัดค่ะพี่ขาเพิ่งได้มาใหม่ค่ะพี่เข็มกัดเหรียญหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่600บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเดิมพร้อมเข็มกัดเก่าๆค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะคะพี่เหรียญกลมพ่อกวยนี่หนูขอไว้ที่600บาทนะคะพี่ขา600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทกันเลยค่ะเหรียญกลมพ่อกวยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ นะคะ ปิดตาไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ พี่ด้านหลังจะมียันอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ปิดตานี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่รูปหล่อหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นภาพปิดตาหลังแบบค่ะพี่ปิดตาหลังแบบขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ปิดตาหลังแบบองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่ค่ะพี่ขี่นกหรือขี่ไก่ขี่นกหรือเปล่าหลวงพ่อปานขี่นกอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่หลวงพ่อปานองค์นี้ค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระศิวลีค่ะพี่ที่ศิวลีหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่องค์นี้หนูก็ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาฝั่งตะกรุดเหมือนกันค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ พี่อันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าหลวงพ่ออะไรหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่นะคะ ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะ องค์นี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาท หนูมองนะคะ พี่เหมือนมีพระนั่งสมาธิแล้วก็มีกองข้างล่างไหมคะ ถ้าไม่ใช่ก็ขอโทษด้วยนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อโบราณเก่าๆค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่รูปหล่อโบราณเก่าๆอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเนียมเหมือนกันนะคะ พี่อันนี้มันมีลวดถักค่ะ อันนี้องค์นี้มีลวดถักนะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันค่ะพี่ อันนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะ พี่อันนี้มีลวดถักค่ะพี่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแหวนหลวงพ่ออะไรแล้วจำไม่ได้นะคะ อันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอค่ะพี่แหวนนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่หนูไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรหนูจำไม่ได้หนูลืมชื่อแล้วค่ะ อันนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่เหรียญนี้แหวนนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้า600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อท่านคิง หลวงพ่อท่านคิง ไหนอะแกะยังไงล่ะอ๋ออยู่นี่ นี่ค่ะพี่ เหรียญนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขาเหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะภาพไม่ชัด add ไลน์มาหาหนูได้นะคะ พี่ขานะคะเดี๋ยวหลวงพ่อท่านคิง600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะนี่ค่ะ ซื้อเหรียญนี้ไปจะแถมถุงอันนี้ให้ด้วยนะคะ พี่จะแถมซองอันนี้ให้ไปด้วยนะคะ พี่ขานะคะ600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ พี่อันนี้ก็ได้มาสภาพนี้นะคะ พี่ได้มาพร้อมถุงอย่างนี้นะคะ พี่ขานะคะ เหรียญนี้ก็ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดค่ะเหรียญหลวงปู่ทวดเหรียญนี้นะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงหรือภาพไม่ชัด add ไลน์มาหนูได้นะคะพี่ขาที่เบอร์โทร 084-065-9180 นะคะพี่ขานะคะแคปรูปมาค่ะพี่ขาเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทเหมือนกันนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมนี่ขอไว้ที่600 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่เหรียญหลวงพ่อพรหมองค์นี้นะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทค่ะพี่600 บาทปลายทางบอกเพิ่ม50 บาทเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะโอเคนะคะพี่ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่สวัสดีค่ะ